เจอแล้วอีตัวต้นเรื่องที่ทำให้ใบไม้ฉันหงิกงอมันคือหนอนผีเสื้อนี่เอง แบบนี้ต้องจัดการแล้ว แต่ถ้าจะใช้สารเคมีก็จะอันตรายเกินไปหรือเปล่า ดูสิคะ ใบไม้ที่สวยของฉันหงิกงอไปหมดแล้วเนี่ย คนรักธรรมชาติแบบคุณนัทต้องสายออร์แกนิกเท่านั้น ดูสิคะใบไม้ที่สวยราคาแพงๆของฉันโดนจัดการหมดเลย ให้อภัยไม่ได้แล้วนางตัวดี และนี่ก็คือเชื้อบีทีที่ดิฉันเพาะไว้เพื่อจัดการอีนางตัวดีทั้งหลายที่มายุ่งกับต้นไม้ของดิฉันค่ะ แล้วทำยังไงมาดูกันนะคะ
ทำยังไง
คุณก็ทำได้ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนัทจะมาเพาะเชื้อ BT นะคะ เพราะว่าต้นไม้ที่บ้านโดนหนอนผีเสื้อกินเยอะมาก การเพาะเชื้อ BT ก็ง่ายๆค่ะ เริ่มต้นจากการที่เราซื้อหัวเชื้อ BT มานะคะ แล้วก็ใช้นมแลคตาซอย แต่ต้องเป็นรสหวานนะคะ เพื่อที่จะต้องแบบมีน้ำตาล
หลังจากนี้อีฉันก็ขอเลขวิดีโอสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวทุกท่านจะเบื่อดิฉันก่อน วันนี้จะทำ3ขวดนะ
จะใส่เชื้อ BT ลงไปใน ขวดตรงนี้นะคะ เพื่อขยายพันธุ์เพราะว่าเขาเป็นหัวเชื้อนะคะ ก็จะใส่ลงไป สัก2ฝา เดี๋ยวมารอดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง
หลังจากที่เราหมักได้2วันนะคะ เชื้อกับนมก็จะจับก้อนกันแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราเขย่าเขย่า แล้วก็เอาเชื้อไปผสมน้ำ แล้วก็เอาไปฉีดเพื่อจัดการนางตัวดีที่กินพืชของเรา พืชของเราจะได้สวยงาม จัดไปเลยค่ะ อย่าให้อภัยมัน หากท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ กดตะกร้าได้เลยค่ะ คนรักธรรมชาติต้องทำแบบนี้